มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันนะในช่วงนี้นะ เป็นข้อธรรมที่ว่านะ ปัญหาอันเนื่องมา ทางฝ่ายปฏิบัตินะ ที่เป็นอุปสรรค หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีอุปสรรคเนี่ย ที่สืบเนื่องมาจากการปฏิบัติ มันทำให้การปฏิบัติเนี่ยมันไม่ก้าวหน้า หรือไม่ได้ผล พอสมควร มันมีอุปสรรค อะไรบ้าง นะ อยากจะยกมาสัก หนึ่งปัญหาที่ทำให้การปฏิบัติไม่เป็นไปตาม ต้องการ ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หรือมีการเนิ่นช้าเนี่ย มันมีอยู่ข้อหนึ่งคือผู้ปฏิบัติ นะ หลงเอาทฤษฎี นะ มาเป็น ปฏิบัติ นะ การเอาทฤษฎีมาเป็น สิ่งที่ปฏิบัตินะเป็นความเข้าใจผิด หรือความหลงผิดในข้อนี้ คือ หลงไปในทางที่จะเอาหลักวิชาการนั้นมาเป็น ตัวปฏิบัตินะที่เรียกว่าเอาทฤษฎีมาเป็น สิ่งปฏิบัติ นะ คือสังเกตเห็นง่ายๆนะในหมู่ ภิกษุ ก็ดี ในหมู่ สามเณรในหมู่อุบาสกอุบาสิกาหรือในหมู่ นะสำนักวิปัสสนาต่างๆก็ดีเนี่ย ยังมีการหลงเอาทฤษฎีมาเป็นปฏิบัติ แล้วก็พูด กันอยู่โดยไม่รู้สึกตัว นะ ยกตัวอย่างเช่น อริยสัจสี่ นะก็ใช้คำพูดว่าปฏิบัติอริยสัจสี่เนี่ยอย่างนี้ มันเรียกว่าได้แต่พูดนะแต่ฟังไม่ออกว่า ปฏิบัติอริยสัจสี่นั้นจะปฏิบัติอย่างไร เพราะว่าอริยสัจสี่นั้นมันเป็นเรื่องของทางทฤษฎี นะ ทางหลักวิชานะแสดงให้เห็นว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับทุกข์ และทางให้ถึงความดับทุกข์นะดังนั้นจะปฏิบัติอริยสัจสี่นั้นมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นการปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่นั้น นะ ได้แต่เพียงว่าปฏิบัติ นะอริยมรรคมีองค์8นั่นคือส่วนที่ต้องปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติ อริยมรรคมีองค์8ไม่ใช่ปฏิบัติอริยสัจสี่ นะเพราะอริยสัจสี่มันเป็นหลัก วิชาเป็นหลักทฤษฎี นะ อีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันนั่นก็คือ พูดว่าปฏิบัติปฏิจจสมุปบาท อย่างนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทเนี้ย ไม่ได้ นะปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของทฤษฎีนะเป็นหลักวิชานะหรือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่จะบอกให้รู้ว่า นะเพราะว่ามีวิชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขาร สังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูปนะนามรูปให้เกิด อายตนะนะอายตนะให้เกิดผัสสะนะผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหา ตัณหาเกิดอุปทานนะอุปทานเกิดภพภพเกิดชาติและเกิดทุกข์เป็นลำดับ ตอนนั้นการรู้หลักวิชาการนี้ไม่ใช่ตัวการปฏิบัติ นะหรือจะพูดอีกทีหนึ่งก็คือไม่ใช่แนวของการปฏิบัติ แต่มันเป็นทฤษฎี นะ จริงๆแล้วการปฏิบัติเนี่ย ของปฏิจจะอยู่ที่ไหน นะ การปฏิบัติจริงๆนั้นต้องปฏิบัติอยู่ที่การมีสติ นะให้ระวังการกระทำทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายและทางใจ คือการมีสติที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละคือการปฏิบัติปฏิจจสมุปบาท นะ คืออาจจะไม่ต้องพูดถึงอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะก็ได้ นะ แต่มี สติสมบูรณ์นะเกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจนะที่มันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์ อย่างนี้แหละ เป็นการปฏิบัติที่แท้จริงของปฏิจจสมุปบาท นะ แต่ทุกวันนี้มีบุคคลบางคนเนี่ยพากันสวดพากันท่องในเรื่องปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัตินะชนิดเป็นการสกัดกั้นกระแสหรือทำลายกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท เอาแต่ในทฤษฎีปฏิบัติเนี่ยก็ยังคงเป็นทฤษฎีนะสำหรับเอามาอวดเอามาพูด เอามาเชิดชูตัวเอง ดังนั้นการปฏิบัตินะปฏิจจสมุปบาทนะ จึงต้องอยู่ที่มีสตินะควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่ไปจัดการกับอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะเหล่านั้นนะนี่คือปัญหาอันเนื่องมาจากการ นะปฏิบัตินะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไปและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ